กราบสวัสดีนะครับ มาครับกินต้มเปรตปลาไหลน้ำกันครับ มาต้มเปรตปลาไหลนะ ผมเบิ่งทรงแล้วผมเรียกว่าเรียกแต่โตมันไข่นะพอเห็นท้องหลายๆผมว่ามันหนาไข่มากเลย จากประสบการณ์นะครับนะเบิ่งว่ามันสิไข่บ่ ต้มเปรตปลาไหลตัวใหญ่ครับมาครับ ไปตลาดเมื่อเช้าไปตลาดวังย้อนเพิ่นว่าขายเนี่ย ก็เลยได้ปลาไหลมาครับ โทรไปถามเพิ่นเพิ่นว่าขายขามื้ออื่นซั่นว่าวันจันทร์วันจันทร์ปกติเพิ่นบ่ขายนะวันจันทร์เพิ่นสิขายแต่วันอาทิตย์ ต้มใส่ใบสมงครับ ใบสมงภาคใต้เอิ้นใบชะมวงนะครับ มา ได้ปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่งปลาไหลน้อยตัวหนึ่ง ว้าวมาลุ้นกันว่ามันไข่บ่ ฉีกแบบนี้เลยโอ้โห ยังไม่ทันเห็นนะครับจะไข่บ่ไข่ โอ้ อื้อหือ จิ้มแจ่วพริกผง อืม อืม ห่างไหม อืม มันดีนี่ปลาไหลเนาะ อืม มีไส้มันครับของแสบเลย พวงไส้มันเล็มเลือดมันนี่ ของแสบเลยสิบอกให้ อืม อ่า ปลุกปลาร้า ไว้ก่อน ต้มเป็ดปลาไหลตอนเช้า <laughs> ปกติไม่ค่อยกินนะครับตอนเช้านี่ กินตอนเที่ยงตอนเช้าจะเป็นเมนูเบาๆแต่มื้อนี้วันหยุดครับก็เลยได้จัด โอ้ยไข่ยังอ่อนอยู่ ไข่ยังอ่อนอยู่พวงไข่มัน เออเนี่ยของแซ่บครับ อื สรุปว่าบ่ไข่ ไข่ยังน้อยอยู่ อืม ขออนุญาตเปิดผอบ เพื่อจะพบนอลา ปลาเด็กบอง กินมันจะน้อย เดี๋ยวมันสิหาย เขาว่าคันเจ้าได้ขี่สร้างกลางคมเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี้กาถอนควาย นะครับ ได้กินดีก็อย่าลืมปลาร้า กินผักจักหน่อย โอ้ย แป๊บนึงครับ สำลักน้ำ ซื้อปลาร้าสับในค่าย ไม่ได้ถามเพิ่นว่าปลาร้าดิบหรือสุกอ่าใครมาบุกหน้าบ้านแล้ว มันจะเป็นปลาร้าสุกนะครับ ที่จริงอะบ่ค่อยมักปานใดมักดิบๆมากกว่าแต่ก็กินได้กันครับ บ่ได้เรื่องมากหยัง เบิดแน่นอนเห็ดผมปลูกไว้ ไก่บุกมาแล้ว โอ้ย ดื้อแท้พวกนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินคำนี้เดี๋ยวผมจะไปไล่ไก่ก่อนเด้อครับ มาละ เดี๋ยวผักผมมาเหลือ เฮ้ย ยุ่งยากวุ่นวายน้ำไก่ <laughs> ไก่ มินิโคชินครับ มีตัวผู้กับตัวแม่อยู่สองตัว ออกไข่มาสองเดือนแล้วยังบ่สุดไข่ ไข่หลายอีหลี ขังตัวแม่ไว้กับไก่ชิวกี้ขังรวมกันเลยมันดื้อดีนัก อุ้ย ใส่น้อยตัวนี้ตัวนี้ตัวน้อยใส่มันน้อย เดียบ นี่ผมเบิ่งปลาไหลผมเบิ่งท้องมันลายๆมัน ท้องแตกๆลายๆ ผมว่ามันไข่ <laughs> มันจะบ่ไข่ ว้าว ตรงหางมันนี่กระดูกอ่อนๆยำ แซ่บดี อืม นั่งกินข้าวไปเบิ่งไก่เล่นไป เพลินดีกันครับ <laughs> ถ้าเขาชำแหละแล้วเขาทุบผ่าโตผ่านั้นเรียบร้อยมันจะไม่ได้กินตรงนี้มันนะครับ อันนี้แค่ริมเลือดของมันครับ มันจะมีความหวานคล้ายๆตับไก่ตับนั่นแหละ สมนาว่ามันดื้ออะไร ขังรวมกับไก่ชิวกี้ ไอ้ไก่ชิวกี้ตีมันเลย อ่า เอานะครับ วุ่นวายน้ำไก่แต่เศร้า เอาละคลิปนี้ต้องจบไว้แค่นี้ครับขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีกับคุณทุกท่านนะครับนะแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ ครับนี่คือต้นกล้วยแดงอินโดนะครับ ต้นนี้ถ้าย้อนเวลาไปสักสองเดือนสามเดือนที่แล้วนะราคาน่าจะเป็นแสนครับ นี่ครับ แต่ผมได้มาราคาถูกๆนะครับ เขาขายถูกๆก็เลยซื้อมาครับ ว่าเบิ้งมันเป็นอย่างคือแพงได้นี่ใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียว ได้มาหนึ่งใบ กับหนึ่งหลอด นี่กำลังจะกางใบ นี่ครับ ใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียว กับกล้วยแดงอินโด เห็นเขาขายกันเป็นสิบล้านครับนี่ล่าสุดที่ งานประกวดที่กรุงเทพ มียายคนหนึ่งอยู่นครสวรรค์แลกกับที่พื้นที่ห้าไร่กับต้นกล้วยแดงอินโดหนึ่งต้น ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือบ่จริงนะก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับแต่อยู่ในเหตุการณ์จะได้มาบอกฟังอยู่ แต่นี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับก็เลยมาซื้อมาไว้เบิ่งว่า มันคือแพงแท้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาดูอีกต้นหนึ่งครับที่ผมรักมากคือต้นนี้ครับ เป็นบอนกระดาษ บอนกระดาษด่างขาวนะครับเนาะ นี่ครับ เนี่ยมีสามใบ อันนี้กับแพงคือกันครับซื้อมาตอน เมื่อสองเดือนที่แล้ว นี่ครับ ซื้อมาพร้อมกับต้นนี้นะครับนี่ต้นต้นเล็กมันนี่ นี่ต้นเล็ก ต้นเล็กนี่ได้สี่ใบมีสี่ใบครับ นี่มีสี่ใบ กับหนึ่งหน่อกำลังออกหน่อใหม่นี่ครับ เล็กมากเลยเนี่ย ต้นน้อยๆแต่ว่าออกหน่อแล้วงงคือกัน นี่ อันนี้ออดิบครับออดิบคือต้นทูนบ้านเฮาเนาะอันนี้ด่างกันครับ ออดิบด่างนี่ นี่ครับ นี่ราคาเฮือนครับ ขอให้มันด่าง ถ้ามันบ่ด่างก็บ่มีราคาแต่ว่านี่มันด่างเลยด่างขาวนี่ครับเห็นไหม ด่างทุกใบ นะครับ